สวัสดีครับคุณครูชาวลิตผมนายกวินภพมนูรักษ์ชินากรนะครับ มาจากม.5/8นะครับเลขที่ 17 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออินโฟกราฟิกนะครับในหัวข้อเรื่องประวัติพระเยซูนะครับเน้นช่วงสิ้นพระชนม์ครับ ชาวยิวโดยมีบิดาและมารดานะครับ ชื่อโยเซฟและมารีนะครับ ตามในพระวรสารนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าการเกิดของพระเยซูนั้นนะครับ เกิดขึ้นที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่ง โดยได้นำผ้าอ้อมนะครับมาพันตัวไว้นะครับ และนำไปวางไว้ในรางหญ้านะครับ หลังจากการประสูติของพระเยซูนะครับ กษัตริย์เฮโรดนะครับ จึงได้ทราบเรื่องที่จะมีกุมารจะเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว ตามดวงดาวได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ จึงให้ ออกไปตามหากุมารนะครับ เพื่อหลังจากการประสูติของพระเยซูนะครับ กษัตริย์เฮโรดนะครับ จึงได้ทราบเรื่องที่จะมีกุมารจะเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว ตามดวงดาวได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ จึงให้ ออกไปตามหากุมารนะครับ เพื่อที่จะฆ่าทิ้งนะครับ แต่ทูตสวรรค์นะครับ ก็ได้มาเตือนโยเซฟว่าให้นำพระเยซูและมารีนะครับ ออกจากประเทศไปก่อนนะออกจากยูเดียนะครับ ไปอยู่อียิปต์ก่อนนะครับ รอให้ปลอดภัยกว่านี้แล้วก็ค่อยกลับมาครับ ต่อไปนะครับเป็นตอนช่วงสิ้นพระชนม์นะครับ คือพระเยซูนะครับทรงได้เดินทางนะครับ เข้าไปในวิหารหลักนะครับ ได้ทำการสอนและรักษาผู้คนนะครับ และได้ไล่พวกที่กู้เงินออกไปนะครับ เนื่องจากนะครับ พระเยซูนะครับคิดว่า วิหารแห่งนั้นนะครับ เป็นวิหารสำหรับการอธิษฐานนะครับ ไม่ใช่ที่ขูดรีดผู้คนนะครับ และทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งนะครับ เกลียดชังพระเยซูนะครับ หรือต้องการที่จะฆ่าพระเยซูนะครับ ถัดมานะครับ พระเยซูนะครับได้ล่วงรู้ว่าตัวเองนั้นจะต้องตายนะครับ และถูกทรยศจาก อัครสาวกเมื่อถึงช่วงเวลาช่วงเทศกาลกินอาหารนะครับ ฉลองปัสกานะครับ ปัสกา พระเยซูนะครับกับสาวกได้รับประทานอาหารค่ำด้วยกันนะครับ เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือขนมปังไร้เชื้อและเหล้าองุ่นนั่นเองครับ ในวันที่พระเยซูนะครับโดนตรึงไม้กางเขนนะครับ เป็นวันศุกร์นะครับ เราประชาชนนะครับ นั้นไม่ต้องการ ให้ศพค้างไว้จนถึงวันอาทิตย์นะครับ เพราะเป็นวันสะบาไตนะครับ จึงได้ขอให้ ทุบขาพระเยซูนะครับ แล้วเอาศพลงมาพวกทหารเห็นว่าพระเยซูนะครับทรงสิ้นพระชนม์ไปแล้ว จึงได้ทวนสีข้างของพระเยซูนะกดให้เหล่าสาวก และคนจำนวนมากได้เห็นก่อนจะเสด็จขึ้นสวรรค์นะครับ ในวันสุดท้ายนะครับตอนที่พระเยซูกำลังจะตายนะครับ ตอนโดนตรึงไม้กางเขนนะครับ พระเยซูทรงได้พูดว่า พระบิดาขอให้ พระบิดาข้าขอฝากดวงวิญญาณของข้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ด้วย นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ จะมายกตัวอย่างนะครับคำสอนของพระเยซูสั้นๆนะครับ ได้ใจความทำให้ผู้คนสามารถจินตนาการได้นะครับ ข้อที่1นะครับ ผู้ที่ได้รับพรคือผู้ที่ขาดในจิตวิญญาณสำหรับที่ของพวกเขานั้นคือสวรรค์นะครับ ข้อที่2นะครับ ผู้ที่ได้รับพรคือผู้ที่ โศกเศร้าและเสียใจในเรื่องเหล่านั้น พวกเขาจะได้รับความปลอบโยน ข้อที่3นะครับ ผู้ที่ได้รับพรคือผู้ที่นอบน้อมถ่อมตน พวกเขาควรเป็นผู้สืบทอดนะครับ ข้อที่4นะครับ ผู้ที่ได้รับพรนะครับ คือ ผู้ที่หิวกระหายหลังจากได้ ใช้ชีวิตอย่างชอบธรรม พวกเขาควรได้รับการเติมเต็มนะครับ ข้อที่5นะครับข้อสุดท้าย ผู้ที่ได้รับพรนะครับ คือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา พวกเขาควรได้ความเมตตากลับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนออินโฟกราฟิกนะครับ ในหัวข้อเรื่องประวัติพระเยซูนะครับ เน้นช่วงสิ้นพระชนม์เท่านี้ครับครับ